มีอาอยู่นี่เหรอ มีอาอยู่เนินทรายหนึ่งในสยามบางเบิดจังหวัดชุมพรนะคะทุกคน ตอนนี้เราพาทุกคนมาชมเนินทรายที่เหมือนทะเลทรายต่างประเทศเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวการเดินทางขึ้นไปแล้วจะไปถ่ายรูปชมบรรยากาศกันนะคะ ไปเลยค่ะ ทุกคน ถ้ามาตรงนี้นะคะ อย่าใส่รองเท้าแตะมานะคะ เพราะว่า เราเคยมาที่เนินทรายแห่งนี้ครั้งที่3แล้วนะคะ ทุกคนเรามีประสบการณ์คือครั้งแรกเราใส่รองเท้า คีบมา ทรายร้อนมากค่ะ ขอบอกมาตอนบ่าย 2ทีนี้ครั้งนี้เราก็เลย ใส่รองเท้าผ้าใบมาค่ะ นี่นะคะ ทุกคนมันทรายมันเยอะมากเลยทุกคน มันก็ค่อยๆเดินขึ้นนะคะ อันนี้คือทางขึ้นนะคะ ทุกคนเราจอดรถไว้ ข้างล่างนะคะเขามี ที่ให้จอดรถด้วยนะคะ ควรจะพกน้ำแล้วก็ใส่หมวกด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอากาศร้อน แล้วก็เหนื่อย และทำให้เราหิวน้ำได้นะคะ โอเคค่ะเนี้ยเราขึ้นมา อันแรกแล้วนะคะเนินแรกก็คือเราต้องเดิน ตรงไปตรงนั้นนะคะ เราจอดรถไว้ตรงโน้นนะคะ จะบอกเพื่อนๆว่า มีคนเอาหมามาไว้ที่นี่อะค่ะ ทุกคนแบบเป็น10ตัวเลยอะ ทางขึ้นมาเขาก็จะ นั่งเฝ้าตรงนั้นอะ เขารออาหารกับน้ำอะทุกคนน่าสงสารมาก จริงๆมันไม่ควรจะมีแบบนี้เนาะ ทุกคน สงสารน้องมากน้องไม่มีอาหารเลย เป็นจุดชมวิวนะคะ จะเป็น viewpoint นะคะก็จะมีต้น คล้ายๆต้นสับปะรดอยู่ โอ้ มีรอยเท้าหมาด้วย เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ มีอาวิ่งทำอะไรอ่ะ น้องมีอากำลังสนุกมากเลยนะคะทุกคน เดินเล่นบนทรายนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ มีลม มีอาก็วิ่งดุกดิกดุกดิกไปมานะคะ น่าสงสารน้องหิวน้ำแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะลงไปดูข้างล่างแป๊บหนึ่งค่ะ มีอาเขาหิวน้ำใหญ่เลย ดูสิน่าสงสารจังเลย น้องอยากกินชมพู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้แพรรี่มีอาร์ Channel นะคะ ได้พาทุกคนมาชมเนินทราย งามนะคะหนึ่งสยามอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> สวยมากเลยค่ะทุกคนก็คือมันเป็นทรายที่ถูกพัดขึ้นมาทับภูเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยทรายจะเป็นอย่างนี้ เลยนะคะ วันนี้นะคะลมไม่แรงนะคะ ข้างบนนะคะก็ช่วงบ่าย 3แล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็ อยู่ทางนี้นะทุกคนเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ นี่พระอาทิตย์แสงสวยๆเลยนะคะ ทุกคน ก็เป็นบรรยากาศ แปลกๆนะคะ เป็นบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดมีลมพัดเนี่ย มันจะทำให้เนื้อทรายมันเนียน ถ่ายรูปออกมาจะสวยมากนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เย็น มีลมนะคะ แล้วข้างล่างก็สามารถไปชม วิวทะเลใกล้ๆได้นะคะ ลงไปแต่ว่าต้องเดินขึ้นมาต้องไต่เขาขึ้นมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปชมวิวนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวเราเดินตรงนี้ลงไปนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนลงอ่ะมันลงง่ายมากทุกคน เนี่ยมันลงง่าย ลมดี อันนี้ก็จะเป็นเนินทรายขึ้น ทุกคนอันเนี้ย ต้นไม้มันตายทุกคนเขาบอกว่ามีพายุเข้า1 เดือน ทั้งเดือนธันวาเลยทุกคน เพิ่งสงบเนี่ยเพิ่งสงบ ต้นไม้ก็ตายเพียบเลย นะคะ ลงง่ายมากค่ะทุกคน ตามมาเลยตามมาเลย ทรายตรงนี้ละเอียดมากค่ะ ละเอียด เราก็จะเห็น รูปปั้นใช่ไหมรูปปั้นโลมาหัว อะไรเอ่ยหัวบาท เป็นสัญลักษณ์โลมานะคะทุกคน เป็นสัญลักษณ์โลมาหัวบาทนะคะ สวยดี โอ้ว้าวทุกคน เราต้องเดินลงไปอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อีกแบบหนึ่งนะทุกคน เนี่ย ข้างบนนั้นอ่ะก็จะเป็นแบบที่เราเดินลงมา เนี่ยเขาค่อยๆไต่ลงไป เอ้ยหนูไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวหนูปวดเข่า ก็ ให้ชมบรรยากาศตรงนี้ ฟ้าจะลงไป ไม่ต้องลงหรอก มันจะคือช่วงนี้มันช่วงมรสุมมาทุกคนขยะมันเยอะมากเลย ก็เราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ลงไปนะเพราะว่ามันก็สูงอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะ กลับแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศดีค่ะก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบบรรยากาศแบบนี้แปลกใหม่นะคะก็แวะมาได้นะคะที่เนินทรายงามนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะปีนเขานะคะ เขาทราย เขาเนินทรายขึ้นไปนะคะ คือเรากำลังจะหาทางกลับอะค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่กลับทางเดิมนะคะ เราเห็นนักท่องเที่ยวท่านอื่นนะเดินมาจากทางนี้ เราก็จะได้เดินไปบ้างนะคะ ทุกคน เราไปที่จอดรถกันค่ะ ที่เห็นแพรรี่เดินฉลับไปฉลับมาแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคนมันชันแล้วก็ มันร้อนมากแล้วก็ที่สำคัญมันปวดเข่าแล้วทุกคนมันเหนื่อยแล้วว่าทุกคนไปเดินต่อไปค่ะทุกคน
โอเคเราขึ้นมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่จอดรถแล้วนะคะ
ทุกคนเราเดินมาจะถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ทุกคนแต่มันไม่มีทาง ที่จะเดินไปต่อเลยทุกคนเหมือนเราหลงอ่ะเหมือนมันจะให้เราไต่สัน เนินทรายอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะว่าจะไปถึงตรงไหนนะคะ หยุดชมวิวแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนพักเหนื่อยแป๊บนะคะลมตรงนี้เย็นมากแล้วก็วิวดีมากเลยนะคะ ทุกคนเราคิดว่าเราหลงแล้วล่ะค่ะ ไปที่จอดรถไม่ได้แน่ๆเลย เดี๋ยวขึ้นเนินตรงนี้ไปนะคะ เผื่อว่ามันมีทางเชื่อมไปตรงทางออกอะค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะออกไปได้ไหมนะคะ
โอ้ยทุกคน เหนื่อยมากเลยอ่ะ คือตอนนี้จะบอกว่าเราหลงทางทุกคน เราเดินจากเนินนั้นนะเนินนั้นนะ แต่จริงๆอ่ะเราจะเดินมาตรงนี้ แต่ตอนนี้เราขึ้นมาตรงนี้แล้วทุกคน เราหลงทาง เนี่ยเดี๋ยว เราจอดรถไว้ตรงนั้นนะคะ เนี่ยเราต้อง ไปตรงนี้ถูกไหมอะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ให้กำลังใจเราด้วยนะ แต่ก็ดีนะตรงนี้เป็นวิวสวยมาก เห็นภูเขาแล้วก็เห็น โค้งอ่าว เดี๋ยวไปดูดิ หอบเลย หอบเลยจ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยมันจะเห็นอ่าว เห็นอ่าวมาตรงนี้พอดี
อ่าวบางเบิด
อ่าวบางเบิด นู่นจากภูเขาตรงนู้น หัวไล่มาเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยว ไปเจอกันข้างล่างเลย โอเคนะคะ
ทุกคนคะบทสรุปของทริปนี้นะคะคือลงทางเสียเวลา <laughs> ลงทางก็เสียเวลาอีกนะคะทุกคนโคตรเสียเวลาเลยแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะทุกคนเราต้องเดินกลับมาทางเดิมนะคะทุกคนเนี่ยเห็นสัญลักษณ์ของปลาโลมาไหมคะทุกคนแล้วเราก็ต้องปีนขึ้นไปอีกนะคะทุกคน โอ้ยเหนื่อย ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะเนี่ยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้เลยนะคะทุกคนวันนี้เหนื่อยแล้วก็แดดแรงมากสงสารน้องมีอามากๆเลยนะคะน้องมีอาก็อยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาเลยตอนนี้หม่ามีก็เหนื่อยมากเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงท้ายคลิปนะคะก็มีภาพสวยๆให้ทุกคนได้รับชมอีกเช่นเคยนะคะเหนื่อยมากๆเดี๋ยวเราจะต้องไป หาอาหารทานแล้วนะคะไม่ไหวจริงๆเลยนะคะแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์การหลงทางที่มีความสุขมากนะคะเราได้ชมบรรยากาศทะเลลมแล้วก็หาดทรายแสงแดดแล้วก็ ทะเลทรายนะคะแพรรี่ให้ชื่อว่าทะเลทรายหนึ่งในสยามของประเทศไทยนะคะทุกคนแวะมาท่องเที่ยวได้นะคะที่นี่หาดทรายบางเบิดเนินทรายบางเบิดนะคะที่จังหวัดชุมพรค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะเหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย